สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเพชรกล้ามีดหมอวันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นมีดควานช้างนะครับ มีมาให้ท่านได้ชมกัน2เล่ม2แบบกันนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มนะครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้แกะนะครับ ด้ามแกะเป็นรูปพระฤาษีนะครับ จัดว่าแกะได้สวยงามนะครับผมเป็นด้ามแกะด้ามไม้นะครับ ไม้น่าจะทำมาจากไม้ชิงชันนะครับ สีเขาจะเข้มกว่าไม้พยุง ไม้พยุงจะมีความสีสว่างกว่านะครับ บอกรัดนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่16นิ้วนะครับ ส่วนใบมีดอยู่ที่9นิ้ว เกือบ10นิ้วนะครับเหลือนิดนึงจะ10นิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่16นิ้วนะครับ ด้ามแกะเป็นรูปปู่ฤาษีนะครับ ฝัก แกะเป็นรูปยันนะครับ เจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ หน้านี้จะเป็น รูปหลวงพ่อเดิมนะครับ ถัดมาจะเป็นรูปของพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม ปลายฝักแกะ เป็นยันมะอะอุนะครับ แหมรัดแน่นเปี้ยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับไม้ชิงชัน ไม้มงคลนะครับ มีพุทธคุณในตัว นำมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ ยันซ่อนหัวนะครับ อนุโลมเป็นรูป หลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านนี้เป็นยันพระปิดตานะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังครับ ฝักสวยงาม สีไม้เก่านะครับ ความเก่านะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ ความยาวอยู่ที่16นิ้วครับฝักรวมด้ามที่16นิ้ว นะโมพุทธายะนะครับเรามาดูชมข้างในกันนะครับ ดูครับดูสีไม้แห้งนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะครับ สิทธิ์เข้มขลังครับ มีดแบบนี้ต้องสั่งทำนะครับ คนมีฐานะ สมัยก่อนก็ต้องมีฐานะมียศถา บรรดาศักดิ์หน่อยนะครับคหบดีพ่อค้าคหบดีนะครับ ชาวบ้านทั่วไป คงจะไม่ได้สั่งแบบนี้นะครับผม ต้องมีคนมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ ถึงจะได้สั่งทำแบบนี้นะครับ เป็นลายโบราณนะครับ ร่องเลือดลึก ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ อักขระพระคาถานะครับ การเข้าข้างกันแน่นหนาครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สวยงามครับ เมตตามหานิยมนะครับ กันสิ่งชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำ วิญญาณชั่วร้ายนะครับ อวิชชา มีไว้ติดบ้านติดรถนะครับ เดินทางไปไหนยามค่ำคืนใกล้ไกล สนใจติดต่อได้นะครับ 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มาชมเล่มที่2นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันครับ เป็นมีดควานช้างเช่นกันครับ ความยาวอยู่ที่ 16 นิ้ว ครึ่งนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ ไม้มงคลพุทธคุณในตัวนะครับ ดูสีไม้ต่างกันนะครับ ระหว่างไม้พยุงกับไม้ชิงชันนะครับ ไม้พยุงเขาจะมีความสว่างกว่านะครับ แต่ไม้ชิงชัน เอกลักษณ์ของเขาก็ จะเข้มนะครับ เข้มขลัง พุทธคุณในตัวทั้งสองอย่างครับ สุดยอด ของไม้เลยก็ว่าได้นะครับ ดูสีไม้การลั่น การแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ เรามาชมข้างในกันนะครับ ดูจากสีไม้นะครับ แห้งนะครับ ดูฝักแล้วนะครับ มีน้ำหนักเบาครับ เป็นลายน้องสิงห์นะครับ ใบมีด ไม่มีสนิมนะครับ มีการคราบไคลจากกาลเวลานะครับ ไม่ใช่สนิมนะครับ ใบมีดสวยงามครับ มีด การเข้าข้างก็ไม่โยกไม่คลอนครับ แน่นเปรี้ย ไม่มีโยกไม่มีคลอน ตามไม้พยุงนะครับ สนใจติดต่อนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ